หัวข้อหลักของเราในวันนี้ก็คือผมอยากเติมเน็ตให้พิธาจะเป็นยังไงไปกันเลย ไม่ต้องเท้าความเข้าเรื่องเลยนะครับ ว่าทำไมอยู่ดีๆถึงแบบอยากไปเติมเน็ตให้เขา เรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาก่อนที่ผมจะมาถ่าย คุณพิธาเนี่ยก็ออกมาโพสต์เรื่องการเมืองนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้โพสต์เรื่องการเมืองนานแล้วนะ เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยเขาก็ไปเป็นอาจารย์สอนที่อเมริกาใช่ไหมแล้วก็ล่าสุดเลยเนี่ยเขาก็กำลังแบบทำหนังสือก็เพิ่งออกมาใหม่เลยนะครับ เป็นหนังสือของคุณพิธาเนาะชื่อว่า The Almost Prime Minister นะครับ แปลเป็นไทยว่าเกือบเกือบจะเป็นนายก ทีนี้พอคุณพิธามาโพสต์เรื่องการเมือง2โพสต์ในวันเดียวเนี่ยถือว่าน่าประหลาดใจมาก เพราะปกติเขาไม่โพสต์แล้วไงช่วงหลังๆ แต่ว่าวันนี้วันเดียวเนี่ยมาถึง2โพสต์เลยนะครับ ซึ่งมันก็เป็นประเด็นทั้ง2โพสต์ด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมไปอ่านดูแล้วเนี่ยผมมองว่าโพสต์ของคุณพิธาเนี่ยมันสามารถที่จะตอบคำถามสังคม แล้วก็สามารถที่จะดึงสติใครหลาย ๆ คนได้ดีมาก แต่ว่าคุณพิธาเนี่ยก็ออกมาทิ้งท้ายนะครับว่า เนี่ยเดี๋ยวโพสต์นี้เนี่ยจะเป็นโพสต์สุดท้ายก่อนตัดเน็ตแล้วนะ ผมก็เลยแบบเสียดายไงอยากเห็นต่อไงอยากเติมเน็ตให้เขาหน่อยได้ไหมอะไรอย่างนี้ ทีนี้โพสต์ของเขามันมีดีอะไรทำไมผมถึงอยากดูต่อไปกันเลย ประเด็นแรกนะครับ เรื่องราวเนี่ยมันเริ่มมาจากที่ช่วงนี้มันมีปัญหาไทยกัมพูชาใช่ไหมวันที่ถ่ายเนี่ยก็คือแบบเริ่มเบาๆลงบ้างแล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่จบเนาะซึ่งก่อนหน้านี้แป๊บนึงเนี่ยในช่วงที่มันยังคุกรุ่นกันอยู่เนี่ยแน่นอนว่าคนที่มีบทบาทสำคัญในการปกป้องประเทศก็คือทหารนะครับทหารก็ต้องออกมาปกป้องประเทศอยู่แล้วอันนี้มันเป็นสิ่งที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าทหารเนี่ยมีหน้าที่ปกป้องประเทศ แล้วมันก็เริ่มมีคนบางกลุ่มออกมาพูดว่านี่ไงรู้ยังว่าทหารมีไว้ทำไมฮะไอ้พวกชอบถามว่าทหารไว้ทำไมอ่ะตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมทีนี้มันก็มีคุณธนกรนะครับที่มาจากรวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็ออกมาเหน็บพิธานะครับด้วยคำถามนี้เลยนะครับ บอกว่ามือไม่พายอย่าเอาเท้าราน้ำไม่สร้างสรรค์นะครับ แล้วก็เหน็บพิธาว่าหลบหายคงรู้แล้วสินะว่าทหารเนี่ยมีไว้ทำไมนี่ก็คือพาดพิงกันแบบตรงๆเลยนะครับทีนี้หลังจากที่คุณธนกรเนี่ยมาพาดพิงกันตรงๆขนาดนี้เนี่ยพิธาก็ต้องออกมาโพสต์นะครับเรื่องการเมืองหลังจากที่เขาไม่ได้โพสต์มานานมากนะครับใจความสำคัญก็ตามนี้เลยนะครับคุณพิธาเนี่ยบอกว่าทหารมีไว้ปกป้องประเทศไม่ใช่ปกครองประเทศ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีทหารที่ออกมาทำรัฐประหารออกมาปกครองประเทศไงซึ่งไม่ถูกเราปฏิเสธทหารผู้ที่ใช้อำนาจนอกระบบทำรัฐประหารแทรกแซงการเมืองอยู่เหนือพลเรือนเบียดเบียนงบประมาณของประชาชนเกินควรเนี่ยไงอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้ทำสงครามข่าวสาร I.O. กับประชาชนใช้อำนาจ VVIP เอื้อนายทุนทั้งในและนอกประเทศ คนที่ถามว่าทหารมีไว้ทำไมเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ว่าทหารมีไว้ทำไมนะครับเขารู้ว่ามีไว้ทำไม แต่ที่เขาถามเนี่ยเพราะว่ามันมีทหารบางคนที่มาทำรัฐประหาร ทหารบางคนทำ I.O.
ทหารบางคนใช้อำนาจ VVIP แบบนี้เนี่ยคนมันก็เลยสงสัยว่าตกลงทหารมีไว้ทำไมเพราะว่าหน้าที่ของคุณควรจะปกป้องประเทศไม่ใช่เหรอไม่ใช่ว่ามาทำรัฐประหารแล้วก็ปกครองประเทศแบบนี้นี่คือประเด็นดังนั้นเนี่ยต้องพูดกันอีกทีหนึ่งว่าเวลาคนที่ถามว่าทหารไว้ทำไมอ่ะไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้เขารู้ว่าทหารไม่ปกป้องประเทศแต่ถ้าทหารมีไว้ปกป้องประเทศเนี่ยคุณจะมาทำรัฐประหารเพื่อปกครองประเทศทำไมนะครับนี่คือ point เนาะซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนที่สงสัยทำมาเป็นถามกลับเนี่ยไม่แน่ใจจริงๆเลยนะว่าเขาแบบไม่รู้จริงหรือเขาแกล้งไม่รู้เนาะแล้วก็โพสต์ของคุณพิธาเนี่ยเขาก็โด่งดังนะครับเรียกว่าออกแทบจะทุกช่องเลยนะก็เป็นอะไรที่ฮือฮามากเพราะว่าเขาไม่ได้โพสต์นานเนี่ยแล้วโพสต์ทีก็คือแบบเป็นประเด็นใหญ่เป็นประเด็นดังเนาะทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่คุณพิธาก็โพสต์เหมือนกันนะครับต้องเท้าความนิดนึงว่าก่อนหน้านี้นะครับมีรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับคุณมาริสคนนี้เนี่ยออกมาพูดในสิ่งที่ผมมองว่าเฮ้ยไม่น่าใช่นะครับคือเขาพูดว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในอนาคตจะขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์มากกว่าหลักการโอเคบางครั้งเราก็ต้องเล่นนอกกติกาเรายึดกติกามากไปโลกปัจจุบันนอกเหนือกติกาไปเยอะคือแบบไม่ต้องพิธาหรอกผมอ่านผมก็เอ๊ะนะครับว่าแบบเฮ้ยนี่คือคุณพูดกันแบบเปิดเผยอย่างนี้เหรอว่าบางครั้งเราต้องเล่นนอกกติกาแล้วพอคุณพูดอย่างนี้เนี่ยมันทำให้คนแบบเข้าใจไปเยอะนะว่าเฮ้ยคุณอยากจะทำสงครามเหรอคุณอยากจะทำให้เรื่องมันบานปลายใหญ่โตคุณจะส่งทหารไปตายเหรอคุณพูดอย่างเงี้ยคือแค่หลักการก็ไม่ใช่แล้วถูกปะไอการนอกกติกาเนี่ยมันก็แบบเดียวกับการที่ทำรัฐประหารนั่นแหละแทนที่จะมาสู้กันในกติกาสู้กันในการเลือกตั้งอันนี้ก็คือเล่นนอกกติกาซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเล่นนอกกติกาของคุณมาริสเนี่ยหมายความว่าไงแต่ว่าไม่ว่าจะหมายความว่าไงคือมันไม่ดีแน่ๆไอการเล่นนอกกติกาเนี่ยแน่นอนครับพิธาก็ออกมาโพสต์เหมือนกันเลยนะครับซึ่ง message หลักที่คุณพิธาตอบกับเรื่องนี้เนี่ยเขาก็พูดประมาณว่าในโลกที่ไร้หลักประเทศที่ไม่ใช่มหาอำนาจยิ่งต้องยึดหลักให้มั่นแปลไทยเป็นไทยก็คือว่าไอ้ที่บอกว่าต้องมาเล่นนอกกติกาเนี่ยคือใช้อะไรคิดนะอันนี้คือแปลไทยเป็นไทยให้นะคุณพิธายังพูดต่อนะครับว่าคือไม่อยากจะเชื่อเลยว่ารัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยของไทยจะพูดแบบนี้ก็จริงเพราะว่าอันเนี้ยแค่คนธรรมดาพูดเนี่ยเราก็ไม่โอเคใช่ไหมอันนี้คือคนพูดเนี่ยเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเลยนะแล้วไอ้คำพูดของคนที่เป็นรัฐมนตรีแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องถูกแปลถูกถ่ายทอดไปให้กับสังคมโลกแน่นอนแล้วสังคมโลกเนี่ยก็ต้องรู้แล้วว่าเฮ้ยไอ้ประเทศไทยเนี่ยแม่งจะเล่นนอกกติกาแล้วเพราะรัฐมนตรีออกมาพูดเองเลยเห็นไหมคือเรื่องนี้เนี่ยปือไปกันใหญ่เลยนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยใช้อะไรคิดแต่งตั้งคนนี้มาเป็นรัฐมนตรีเนาะแต่ว่าถ้าคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกได้ผมว่าใครๆก็เป็นรัฐมนตรีได้แหละดูท่าทางแล้วก็พิธาเนี่ยก็ยังย้ำต่อนะว่าการเล่นนอกกติกาแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ความขัดแย้งเนี่ยลุกลามได้ก็ไม่แปลกนะครับกติกาเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อให้มันไม่เกิดความขัดแย้งไงแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่จะไม่อยู่ในกติกาเนี่ยผมว่ามันขัดแย้งแน่นอนอ่ะคือมันก็คืออะไรก็ได้แล้วไงซึ่งก็ไม่ควรถูกปะดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยถ้าถามว่ามันควรจะจบยังไงเรื่องไทยกัมพูชาเนี่ยมันก็ควรที่จะจบลงด้วยการเจรจาเนาะว่าเฮ้ยเรามาแบบพูดคุยกันดีๆเถอะไม่ใช่ว่าแบบ ขัดแย้งกันก็เอาปืนมายิงกันอย่างนี้มันก็ไปกันใหญ่นะครับมันเจ็บทั้งคู่อ่ะมันไม่มีใครได้ประโยชน์นะเวลามีสงครามเนี่ยซึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยก็ไม่ควรเอาน้ำมันไปราดบนกองไฟอย่างนี้เลยนะครับนี่ก็เป็นเนื้อหาใจความสำคัญเนาะของโพสต์ทั้ง2โพสต์ที่คุณพิธาเนี่ยเขียนมาแบบติดๆกันเลยนะครับผมอ่านแล้วผมก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้เขาโพสต์ต่ออ่ะไม่อยากให้เขาแบบตัดเน็ตตัวเองเลยนะครับขอเติมเน็ตให้เขาหน่อยได้ไหมนะนี่ก็เป็นที่มาเนาะทีนี้คำถามถัดมาคือว่าแล้วตกลงเนี่ยพิธาจะมาอีกไหมนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็มองว่าเฮ้ยเขาก็น่าจะแบบไปทำอย่างอื่นแล้วถูกป่ะแต่ว่าเท่าที่เราเห็นเนี่ยคือเขาก็กลับมาบ้างแวะเวียนถูกไหมก่อนหน้านี้ที่มีการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นอบจ.หรือเลือกตั้งเทศบาลคุณพิธาก็มาช่วยหาเสียงถูกไหมแล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งมาเนี่ยแหละก็คือมันมีประเด็นไทยกัมพูชาที่มันแบบค่อนข้างจะรุนแรงนะครับคุณพิธาก็เลยต้องออกมาโพสต์ซะหน่อยในอนาคตเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าคุณพิธาเนี่ยจะตัดเน็ตนานแค่ไหนแต่ว่าเท่าที่เรารู้แน่ๆเนี่ยคือเขาก็แบบค่อนข้างที่จะออกห่างจากการเมืองไปเยอะในเมื่อเทียบกับตอนที่เขาเป็นหัวหน้าพรรคซึ่งไม่แปลกนะครับแต่ว่าตอนแรกอะตอนที่เขาโดนตัดสิทธิ์อะทีแรกผมคิดว่าเขาจะมีบทบาททางการเมืองอยู่บ้างเหมือนกับคุณช่อแล้วคุณชัยธวัฒน์อะไรเงี้ยแต่ว่าคุณพิธาเนี่ยเหมือนจะแบบ on tour ไปแบบทั่วโลกเลยไปเจอผู้นำประเทศคนนั้นคนนี้ครับไปออกงานระดับโลกต่างๆเนี่ยอันนี้ผมว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะคือเขาไม่ได้อยู่ในการเมืองในประเทศเหมือนคนอื่นนะแต่ว่าเขาจะไปแบบเป็นการเมืองนอกประเทศไงซึ่งผมว่ามันก็เป็นสไตล์เขาแหละตามสโลแกนไงเท้งทั่วไทยทอนทั่วถิ่นทิมทั่วโลกนะครับก็แบ่งๆกันไปบางคนดูท้องถิ่นบางคนดูแบบระหว่างประเทศกันไปเนาะทีนี้ในอนาคตผมก็ไม่แน่ใจหรอกว่าจะมีมาโพสต์อีกยังไงเมื่อไหร่เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีการเลือกตั้งอย่างเลือกตั้งผู้ว่าเนี่ยผมเชื่อว่าพิธาน่าจะกลับมาบ้างครั้งสองครั้งนะครับเพราะว่าการเลือกตั้งผู้ว่าเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในการเลือกตั้งใหญ่ของพรรคประชาชนเหมือนกันเนาะถ้าเกิดว่าพิธาไม่มาเนี่ยเสียดายแย่เลยนะฮะแล้วก็อีกเวทีหนึ่งที่ผมเชื่อว่าคุณพิธาเนี่ยยังไงก็ต้องมาก็คือการเลือกตั้งใหญ่ในตอนปี 70 หรือก่อนหน้านั้นแล้วแต่ยุบสภาเมื่อไหร่ซึ่งยังไงคุณพิธาก็ต้องมานะครับเพราะว่าถ้าไม่ชนะสมัยนี้นี่ผมว่าเหนื่อยนะครับเหนื่อยดังนั้นสมัยปี 70 เนี่ยเป็นการเลือกตั้งที่พรรคส้มเนี่ยแพ้ไม่ได้ทุกสภาพกำลังที่มีรวมถึงคุณพิธาด้วยเนี่ยคือยังไงก็ต้องมาแต่ที่เหลือก็ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าเกิดว่ามันมีประเด็นใหญ่ๆขึ้นมาอีกเขาก็อาจจะมาอีกก็ได้นะฮะนี่ก็มารอดูกันกันแล้วกันเนาะอ่ะสรุปส่งท้ายสักนิดนึงนะครับว่าด้วยเรื่องของการที่อยากให้พิธาเนี่ยเขามาโพสต์มากกว่านี้เนาะแต่เอาจริงๆแล้วผมก็เข้าใจนะว่าทำไมเขาถึงแบบพยายามที่จะปลีกตัวออกไปบ้างอ่ะเพราะว่าถ้าเขายังมา active เรื่องการเมืองแบบหนักๆแบบใหญ่ๆอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้คุณเท้งซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคปัจจุบันเนี่ย drop ลงไปนะครับดังนั้นไอการที่อดีตผู้นำไม่มาออกสื่อไม่มาลงโซเชียลบ่อยๆเนี่ยคือมันไม่ใช่ความบังเอิญนะฮะอันนี้คือความตั้งใจที่คุณธนาธรเนี่ยเองก็เคยพูดว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่หายไปจากสื่อเนี่ยมันจะทำให้หน้าใหม่ๆที่ active อยู่เนี่ยไม่เฉิดฉายนะครับดังนั้น การที่ผู้นำคนเก่าๆเนี่ยตั้งใจที่จะไม่ออกสื่อเนี่ยมันก็เป็นแนวคิดเนาะที่อยากจะให้แบบคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยได้ถือไม้ต่อกับพรรคส้มให้มันเดินไปต่อได้นะครับซึ่งในอนาคตถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณเท้งต้องลงจากตำแหน่งไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรนะโดนตัดสิทธิ์หรือยุบพรรคหรือว่าลงเองเนี่ยก็แล้วแต่ผมว่าคุณเท้งก็คงจะทำแบบที่ธนาธรกับคุณพิธาทำนั่นแหละก็คือแบบโอเคก็อาจจะมีลดบทบาทในการออกสื่อลงกลับไปทำหลังบ้านหรืออะไรก็ว่ากันไปอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาของพรรคส้มเนาะมันก็คือการแบบเปลี่ยนถ่ายเลือดใหม่ของทางพรรคนั่นแหละซึ่งก็น่าจะประมาณนี้นะฮะคิดเห็นไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ใครชื่นชอบอย่าลืมสนับสนุนรายการเข้ามาได้ที่กสิกร 063-127-8299 เข้ามานะครับ5 บาท 10 บาทเราก็ยินดีเจอคลิปต่อไปอย่าลืมกด Subscribe และประเทศไทยไม่เหมือนเดิมบ๊ายบาย